ก็มาถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ ตกจากหน้าผาประมาณ 30 เมตรครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ โอ้โห สวยมากครับ สวยจริงๆครับ สวยมากครับ สวยมากครับ มีสมาชิกผ่านมากี่คนครับ กี่คน จาก 10 คนผ่านกี่คน หกคน หกคน เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะครับ ต่อเลยนะครับ โบกมือหน่อย โบกมือหน่อย ว่ายังไหว ว่ายังไหว สวยมากครับ สวยมากครับ โอ้โห สุดๆเลยครับ โอ้โห สวยมากครับ